สวัสดีค่ะ สวนข้างบ้านปลูกผักสร้างรายได้ วันนี้ พามาชมสวนกระหล่ำดอกพร้อมกับตัด กระหล่ำดอกส่งลูกค้ากันเลย ลูกค้าสั่งเมื่อกี้นี่แหละ5 โล เดี๋ยวจะส่ง ไปให้ส่วนใครที่สั่งตอน บ่ายๆก็ส่ง เย็นๆทีเดียวเลย ก่อนที่จะไปตัดกระหล่ำดอกฝากติดตามกดไลค์กดแชร์สวนข้างบ้านปลูกผักสร้างรายได้ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ ตอนนี้ เราก็ไปตัดกระหล่ำดอก พร้อมๆกันเลยจ้า อันนี้ดู วิธีการเลือกตัดกระหล่ำดอกนะคะ เราต้องเลือก เนื้อแน่นๆนี่ แต่อันนี้ดอกนี้ยังเล็กเกินไป เดี๋ยวเราจะพาไปดูดอกที่ ตัดได้แล้ว นี่ตะวันเอามีดมา อันนี้ได้แล้วเนี่ย
แค่ไฟ
นี่ดอกนี้ก็ได้แล้ว
ตรงดอกไหนกันแน่
นี่ดอกแน่นๆตัวนี้นี่
แล้วดอกนี้ดอกไหน
เอาดอกนี้ก็ได้อ่ะ
สองดอกเลยสองดอกเลย
นี่ดอกนี้ดีกว่า
สองดอกเลย สามเลยดีกว่า
อันนี้เด็ก ได้ไหม
ไม่เห็นจะคมเลยนี่ แป๊บนะแม่เนี่ยใหญ่
สับเขาสับดิ
มันสับไม่ได้ใบยังเยอะต้องสับใบก่อน
นี่
โอ้ตัดยาก ต้องหันดาละ โอ้
สับโชะเลย
ถ่ายตูดมันทำไม
ได้ไหม
ไม่ได้อะแข็ง ตัดอีกต้นหนึ่งแล้วกัน
มานี่มาเมียจะตัดให้ดูเอามานี่มานี่
งั้น
นี่ดอกนี้เลือกแล้วเนาะนี่ ไม่มีแรง
เอากี่ต้นเดี๋ยวช่วยพ่อมีมีดสอน พ่อมีมีดสอน แม่ครับ
ครับ
อันนี้ได้ไหม
นี่
อันนี้ได้ไหม เนี่ยตรงเนี้ยอันเนี้ยแม่ครับ อันนี้ได้ไหม
นี่อันนี้นี่
อันนี้ได้ไหม อันนี้ได้ไหมที่หนูชี้อยู่อ่ะ
มองไม่เห็น
เนี่ย
อันนี้สวยๆเดี๋ยว
อันที่ชี้อยู่เนี่ย
นี่ตะวันมาเฮ้ยนี่
ไปก่อน
ไปเดินเข้าไปซอยโน้นกับพ่อ
ไปเลยเข้านู่นไปเขาไปอาบน้ำนะ เข้าไปตรงนี้นี่
ซอยนี่เหรอ
นี่ พาตะวันไปตัดไหนมีดอยู่ไหนนี่ดอกนี้ก็ได้เนี่ย
ก็ได้อ่ะ
ได้ไหม
ได้ไหมน่ะ อ่ะก็
ได้ยัง โอ้ลูกค้าจะได้กินตอนไหนนี่
รู้
สับเช้ากินเย็นเลยใช่ไหม
ทำไมมันแข็งมากเลยอ่ะ
<laughs> โอ้ พ่อค้าน้อยเนี่ยไหม มานี่มานี่ <laughs> ใช้อีโต้เลย ระวังนะเอามีดไว้ไหนแล้วเนี่ย ไหนดู มานี่มานี่
ไม่ได้สักทีเลย
มา
ไปมาเมื่อกี้
เอาเมื่อกี้นี้เอามีดวางไว้ไหนอ่ะ
มันเกือบหลุดแล้วเนี่ย
เอออ่ะมาเฉือนเอา
อีโต้เมื่อกี้ยังเห็นเยอะ
อยู่ไหมเจอไหม
ชาลีอีโต้มาแล้ว
<laughs> สับเช้า กินเย็นโอ้โหถอนมาทั้งรากเลยไหนดู <laughs> เอามาเอามา
แต่แล้
มาเอามาเดี๋ยวค่อย
วพังมากเลยอ่ะ
ตกแต่งทีหลังมา
ไปสอบอีกอันหนึ่งดีกว่า
ไปเดี๋ยวส่องดูอันไหนได้แล้วไปเลือกดูซิไหนอยู่ทางนู้นดอกใหญ่ๆเดินไปเดินไป
ไป แม่เจอแล้ว
อ้าวไหนดู
เนี่ย ได้ไหม
ไหนดูสิแม่ดูสิเดี๋ยวไป อันยางไปทางนู้นทางนู้นนู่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 น ส่องดูดิ
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วนี่อันนี้อันใหญ่เลย
ไหน
อันนี้ด้วยน่ะ อันนี้อันนู้นน่ะได้ไหม
ไหนดูก่อนอันนี้ได้ยัง
อันนี้เล็กอยู่เหรอเนี่ย
นี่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 
แม่อันนี้ด้วยที่อยู่หน้าหนูเลยอ่ะ
นี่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 
แม่
ครับ
เนี่ยอันเนี้ย
เดี๋ยวเดินไปดู
ได้ หนูเห็นใหญ่มากเลย
อันนี้ก็ใหญ่นะ ไหน อย่าพึ่งอย่าทำแบบนั้น
มันจำเป็นแม่ไม่งั้นตัดหมุนนี่เลย
มานี่มานี่ นี่เอามานี่ เดี๋ยว
โอ้ยหนัก
ก็ให้ตัดจะถอนเลยเอาไปวางไว้นู่นแล้วเอามีดมา
วางแบบไหน
นู่นเอาวางไว้ข้างๆตัวนู้นนู่น
หนัก โอ้ยหนักก็หนัก งั้นปรุงใหม่ได้ไหมแม่
ไม่ได้แล้ว เอามีดมาเอาวางนั่นแหละ
เดี๋ยวขอสับก่อน
เดี๋ยวค่อยไปตัดแต่งทีหลังเอามีดมาเร็ว นี่มาเอาดอกนี้นี่ใหญ่มาก นี่
แม่สับเองเลย
โอเคมา
สับไม่ได้สับแล้วหนูต้องยกไปนู่นอ่ะ
มาเอามีดมา
ลื่นก็ลื่นเนาะ นี่
มาถือ ส่องตรงนี้นี่จะตัดนี่ ถ่ายตรงนี้
แม่ครับ
นี่วิธีตัดเขาตัดแบบนี้นี่เห็นไหม
6นาทีแล้วเด้อ6นาทีแล้วเด้อ
เอาไป นี่ผู้ช่วยตัดกระหล่ำดอก ให้ตัดประถอนทั้งต้นเลย เอาไปวางไว้
ขออีโต้หน่อย แม่ขอหน่อยจะสับบ้าง
เดี๋ยวพึ่งเดี๋ยว หาดูก่อน วิธีตัดเลือกที่ดอกแน่นๆนะคะ โตที่ได้ขนาดเต็มที่ อันนี้ก็ได้แล้ว เอาตะวันนะ
ขออีโต้หน่อย หนูจะเอามาสับ ผักที่หนูดึงออกมาทั้งต้นเลย
ไหนมีดอีกอันหนึ่งไปไหนอ่ะ
ก็ไม่รู้หนูหาอยู่
อ่ะยื่นไปตัวนี้ไป
อีโต้ด้วย อีโต้หน่อย อีโต้
โอเค
ได้ละ
มาเอามีดมา
ได้แล้ว
เดี๋ยวตอนนี้เราก็ ไป
แม่ครับ
ตัดกระหล่ำต่อกันก่อนนะคะ
แม่ แม่
บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ